สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรีเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรถึงจะได้เงินนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็จะทำการถอนเงินเข้า Wallet ให้ดูด้วยนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับทำเงินอย่างไรให้ได้เงินเข้า TrueMoney Wallet แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำอย่างไรนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store และก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการทำเงินนะครับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า FishMaster นะครับก็เป็นแอปอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับได้แบบโดยตรงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครสมัครได้ฟรีนะเล่นได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับส่วนใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากจะแบ่งปันรหัสโค้ดของตัวเองนะครับก็นำมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่สมัครไว้แล้วนะในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างเลยนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นระดับเลเวลของเราในการเล่นแอปนี้นะครับว่าเราอยู่ระดับเลเวลเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับระดับเลเวลสิบนะโบนัสนะครับในส่วนของระดับเนี่ยเราสามารถเพิ่มอัตราส่วนในการถอนเงินได้หนึ่ง สิบ สิบห้า แล้วก็ยี่สิบนะครับในส่วนของเลเวลนั่นเองนะครับถ้าเราอยากจะทำการถอนเงินที่มากขึ้นนะครับเราก็ต้องเล่นให้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดไว้นะถ้าเราเล่นถึงแล้วเนี่ยควรที่จะทำการถอนเงินหนึ่งครั้งเพื่อที่จะทำการ refresh ในการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นภาพนะครับประกอบปลาของเรานะครับในส่วนของระดับนะครับถ้าเราจับปลาได้ครบตามจำนวนเนี่ยมันก็จะได้รับตั๋วเงินตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะเราก็เล่นเก็บสะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นงานประจำนะครับในการทำภารกิจในแต่ละวันเลยเราสามารถทำภารกิจตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมหรือว่าตั๋วเงินเพิ่มเติมได้จากการเล่นเกมภายในแอปนะครับลองทำดูนะเมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเชิญชวนนะครับหรือว่าการแนะนำเราสามารถทำตรงนี้เพิ่มเติมได้ในการรับตั๋วเงินเขียวนะฮะโดยการกดเชิญตรงนี้เลยพอเรากดเชิญแล้วเนี่ยเราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางในส่วนของอ่า Facebook Twitter Line YouTube TikTok เนี่ยสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยนะทุกคน การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำการแนะนำเพื่อนด้วยวิธีไหนอย่างไรนะครับก็สามารถไปทำการแนะนำได้หมดเลยนะครับก็ลองไปทำดูได้เลยนะต่อมานะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีการกรอก ไอ ดี นะครับในส่วนของคำเชิญนะครับหรือว่ารหัสโค้ดในการรับเงินเพิ่มเติมถ้ามี ไอ ดี หรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยสามารถกรอก ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็สามารถใส่รหัสโค้ดตรงนี้ได้จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกนะครับต่อมานะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับหนึ่งเลยคือต้องดูภารกิจตรงด้านบนก่อนนะครับว่าเราจะต้องอจับปลาตัวไหนบ้างนะครับเราก็ดูนะครับแล้วเราก็มากดจับตรงนี้นะครับนี่ครับอันนี้ผมวางเหยื่อไว้นะนี่ครับวางเหยื่อไว้แล้วนะครับแล้วก็กดจับแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยเราก็กดตกปลาได้นะครับเพื่อที่จะรับสูงสุดถึง ยี่สิบ ตัวนะครับเพราะว่ามันอยู่ในภารกิจตัวที่หนึ่งของเรานะครับเราก็กดจับได้เลยนะครับแล้วเราก็กดดักเหยื่อไว้นะครับผมกดคลิกเดียวนะครับตรงนี้กดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยรอเวลา สิบสอง นาทีนะครับถึงจะกดจับได้นะครับผมแล้วก็มากดรับตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับประมาณนี้อันนี้ไม่ยากนะทุกคนเราเพียงแค่ทำภารกิจตรงนี้เนี่ยให้ครบตามจำนวนนะครับแล้วก็เก็บตั๋วเงินพอเรามีตั๋วเงินแล้วเนี่ยเราก็มากดที่ด้านบนตรงนี้ในการถอนเงินนะครับถ้าคุณยิ่งเลเวลสูงเนี่ยมันก็ยิ่งถอนเงินได้เยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบนะครับผมถอนได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะได้ สามสิบสี่จุดห้า แต่ถ้าเราถอนได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะได้หกร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับเข้า TrueMoney Wallet เนาะก็ยิ่งถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยการหาเงินเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงแต่ว่าการถอนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นก็ลองทำดูนะครับวิธีการถอนนะครับกดเลือกเป็น TrueMoney Wallet ก่อนเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันกดถอนเงินออกแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet นะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดยินดีรับได้เลยโอเคนะครับตรงนี้เราจะปฏิเสธหรือว่ากดยินดีรับก็ได้นะเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินด้านบนตรงนี้นะครับในวันที่แปดเดือนแปดนะครับผมได้ทำการถอนไปก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าที่ Wallet แน่นอนนะครับผมอันนี้ทำฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนเนาะใครสนใจนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการทำเงินนะครับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า FishMaster นะครับก็เป็นแอปอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับได้แบบโดยตรงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครสมัครได้ฟรีนะเล่นได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับส่วนใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากจะแบ่งปันรหัสโค้ดของตัวเองนะครับก็นำมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่สมัครไว้แล้วนะในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างเลยนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นระดับเลเวลของเราในการเล่นแอปนี้นะครับว่าเราอยู่ระดับเลเวลเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ ระดับเลเวลสิบนะโบนัสนะครับในส่วนของระดับเนี่ยเราสามารถเพิ่มอัตราส่วนในการถอนเงินได้หนึ่ง สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ นะครับในส่วนของเลเวลนั่นเองนะครับถ้าเราอยากจะทำการถอนเงินที่มากขึ้นนะครับเราก็ต้องเล่นให้ถึงระดับเลเวลตามที่เขากำหนดไว้นะถ้าเราเล่นถึงแล้วเนี่ยควรที่จะทำการถอนเงินหนึ่งครั้งเพื่อที่จะทำการ refresh ในการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นภาพนะครับประกอบปลาของเรานะครับในส่วนของระดับนะครับถ้าเราจับปลาได้ครบตามจำนวนเนี่ยมันก็จะได้รับตั๋วเงินตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะเราก็เล่นเก็บสะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นงานประจำนะครับในการทำภารกิจในแต่ละวันเลยเราสามารถทำภารกิจตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมหรือว่าตั๋วเงินเพิ่มเติมได้จากการเล่นเกมภายในแอปนะครับลองทำดูนะเมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเชิญชวนนะครับหรือว่าการแนะนำเราสามารถทำตรงนี้เพิ่มเติมได้ในการรับตั๋วเงินเขียวนะฮะโดยการกดเชิญตรงนี้เลยพอเรากดเชิญแล้วเนี่ยเราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางในส่วนของอ่า Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เนี่ยสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้หมดเลยนะทุกคนการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำการแนะนำเพื่อนด้วยวิธีไหนอย่างไรนะครับก็สามารถไปทำการแนะนำได้หมดเลยนะครับก็ลองไปทำดูได้เลยนะต่อมานะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีการกรอก ไอ ดี นะครับในส่วนของคำเชิญนะครับหรือว่ารหัสโค้ดในการรับเงินเพิ่มเติมถ้ามี ไอ ดี หรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยสามารถกรอก ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็สามารถใส่รหัสโค้ดตรงนี้ได้จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกนะครับต่อมานะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับหนึ่งเลยคือต้องดูภารกิจตรงด้านบนก่อนนะครับว่าเราจะต้องอจับปลาตัวไหนบ้างนะครับเราก็ดูนะครับแล้วเราก็มากดจับตรงนี้นะครับนี่ครับอันนี้ผมวางเหยื่อไว้นะนะครับวางเหยื่อไว้แล้วนะครับแล้วก็กดจับแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยเราก็กดตกปลาได้นะครับเพื่อที่จะรับสูงสุดถึง ยี่สิบ ตัวนะครับเพราะว่ามันอยู่ในภารกิจตัวที่หนึ่งของเรานะครับเราก็กดจับได้เลยนะครับแล้วเราก็กดดักเหยื่อไว้นะครับผมกดคลิกเดียวนะครับตรงนี้กดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยรอเวลา สิบสอง นาทีนะครับถึงจะกดจับได้นะครับผมแล้วก็มากดรับตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับประมาณนี้อันนี้ไม่ยากนะทุกคนเราเพียงแค่ทำภารกิจตรงนี้เนี่ยให้ครบตามจำนวนนะครับแล้วก็เก็บตั๋วเงินพอเรามีตั๋วเงินแล้วเนี่ยเราก็มากดที่ด้านบนตรงนี้ในการถอนเงินนะครับถ้าคุณยิ่งเลเวลสูงเนี่ยมันก็ยิ่งถอนเงินได้เยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบนะครับผมถอนได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะได้ สามสิบสี่จุดห้า แต่ถ้าเราถอนได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะได้หกร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับเข้า TrueMoney Wallet เนาะก็ยิ่งถ้าเราเลเวลสูงเนี่ยการหาเงินเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงแต่ว่าการถอนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นก็ลองทำดูนะครับวิธีการถอนนะครับกดเลือกเป็น TrueMoney Wallet ก่อนเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันกดถอนเงินออกแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet นะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดยินดีรับได้เลยโอเคนะครับตรงนี้เราจะปฏิเสธหรือว่ากดยินดีรับก็ได้นะเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินด้านบนตรงนี้นะครับในวันที่แปดเดือนแปดนะครับผมได้ทำการถอนไปก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าที่ Wallet แน่นอนนะครับผมอันนี้ทำฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนเนาะใครสนใจนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ